อะไรเหรอมนุษย์ ตัวอะไรอ่ะ กลัวไอ้นี่ตีแบกเลย ดิเอา หาคุณทางเลยทีเดียว เฮ้ยถูเดือนดีไปเลยอาจารย์เลยหยุดไถได้แล้วเดี๋ยวผมใหม่ฉันนะไม่กูจะทำใหม่แต่ไหลต่อเฮ้ย แดะ บักเจอรี่ลงมาเดี๋ยวนี้นะไถ ลงมา เอ้ยเย้จะได้กินข้าวแล้วขอข้าวหน่อยไม่เอาขอข้าว เร็วข้าวมนุษย์ นั่นทำอะไรอะมนุษย์เฮ้ยฟักทองเหรอไม่ใช่ฟักทองอะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะกลัวไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ไม่อยากมองเลยกู อะไรอะไอติมเหรอใหม่ๆไอ้งำไอ้กินทำไม กินมันได้เหรอกินประยุทธ์หอมๆ มันจะหอมมั้ยเนี่ย ทำไมกินแปลกๆกินยังคล้ายปลาร้าหมอง ดูกินขี้ดิวะ มันจะดมดูบักเจอรี่ทำอะไรน่ะโอ้โห กินรับรู้เลย มนุษย์ขอข้าวหน่อยขอดมเท้ากินแทนได้ไหมเนี่ย เลือดตายก่อนไปละ ไม่อยู่ละ เย้เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำตกกูตกแตก ตกใจกูเว้ยเบ้เว้ยอ้าวนี่อะไรอะอะไรวะกูงงเลย งงอะไรเลยอะไรอะ อะไรอะเฮ้ย ว้าวมนุษย์ เฮ้ยมนุษย์ทำอะไรเฮ้ยตกใจมาความเลย ตกใจหมดเลยตกใจ โอ้ยจมน้ำเลยกูขึ้นยังไงวะเนี่ย ก๊อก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  ไปอยู่นั้นทำไมเอ้ยอยู่พักอยู่ดีไม่ นอนดีกว่า เบื่อเว้ยวันนี้ปลุกไม่นอนกูจะนอนแน่จะนอนจะนอนกูจะนอนโอ้ยนอนดีกว่า เจ็บเจ็บเจ็บ ยังใจงงทำไม น้องไม่อยากกัดแล้วนะ นอนตอนนี้ก่อน มาดิใส่เดือดกูไหม ไม่ไปดีกว่า เดินต่อดีกว่า โอ้สไลเดอร์หน้าเลยเนี่ยเลยโอ้อ้าวไหลมาได้ไงขึ้นต่อดีกว่าไปขึ้นขึ้นไป ก็นอนเอากูไหลมาอีกแล้วเฮ้ย ไหลมาอีกแล้วเอา หมุนตัวหมุนตัววิ่งวิ่งวิ่งไอ้ทำอะไรไงน่ะ ทำตามดีกว่า โอ้โห baby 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 อยากนอนด้วย เบื่ออยากโยนอยากกินข้าวประยุทธ์ลาออกแน่นอน ประยุทธ์ลาออกเอาได้ความฝันนะเนี่ย เฮ้ยมันชมเหรออ้าวไปไหนแล้วอ่ะอยู่ได้ไงอ้าวหายไงแล้ว ไปตื่นสิบักเจอรี่บักเจอรี่มึงตื่นสิ หลับแม่งเลย ไปเจอรี่มึงตื่นสิ เอ้ยมันตัวอะไรตัวเหี้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นใคร เป็นใครใส่ดีกับกูเบาฮะ ตีดิบ่ตีดิมาใส่ดีกับกูสิมึงจะกล้าฮะมาดิมาดิใส่เดียวดิมาดิ come on come on ดิ มาดิ